โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผม P P QBZ TV เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม ร้าน Island of Survival นะฮะไม่ได้เล่นมานานเลย วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ มาตรฐานเปล่าผมจำไม่ได้นะ แต่เป็นเซิร์ฟ rate เต็มเวลานะครับ ก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานเลย วันนี้เราเซิร์ฟนี้เหลือ 6 วันแล้วนะ ผมมาลงได้ประมาณ 4-5 วันก็ ลงแบบทีมนะฮะลงกับ รุ่นพี่นะ พี่หนึ่งกับ เพื่อนเพื่อนผมนะที่เก่งนะฮะที่เคยเล่น Call of Duty นะฮะ ก็ นั่นแหละวันนี้เราจะมาดักแก๊งโปกันนะครับ แก๊งโปก็อยู่ตรงนี้เลยนี่ชื่อบนสุดเลย เป็นแก๊งโปเป็นโปแบบโปจ๋าเลยอ่ะผมรายงานเท่าไหร่มันก็ยังไม่โดนแบนเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้สังหารใครบ้างหรือเปล่า เพราะว่ารถผมก็โดนปล้นไปด้วยเนี่ยเซิร์ฟบ้านหลังนี้ปล้นโปนี่เอง ตอนนี้แถวนี้มีโปรอยู่หนึ่งตัวนะฮะไอโปรตัวนี้ เราแบนได้ไหม อยากแบนแบบเนี้ย แบน แล้วก็ โปรแล้วก็พิมพ์อะไรไปดี พิมพ์มั่วๆแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า มันโปรจริงนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะ ลองไปวนๆดูว่ามันตื่นยังนะฮะคนจีนไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นคนจีน เล่นโปร ผมมาวิ่งวิ่งเล่นเฉยๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ของหรือเสียของกันแน่นะ เดี๋ยวเราต้อง มาวัดกัน นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ เล่นแบบถอดหูฟังเลย เพราะว่า ขี้เกียจใส่ ผมไม่ได้ลงคลิปมานานก็ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่า แบบติดหลายอย่างนะ ติดเรื่องสอบแล้วก็ติดเรื่องนี้เรื่องนั้นเยอะแยะนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จหลายอย่างก็จะจบม.3 แล้วนะ เพราะว่า จะไม่เรียนต่อแล้วนะฮะ คิดว่าอย่างนี้นะ แต่ว่า ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย มีห้องเดิมเปิดไปแล้ว แสดงว่ามีคนมา เราวิ่งไปดูห้องของ อยากเจอคนยิงจังเลย เซิร์ฟนี้มีคนชุด high แล้วนะฮะช่วงนี้ผมก็เรียนปืนมาเยอะแล้วเนี่ย ชุดไทเทเนียมกับปืนRPG อะไรเรียนมาหมดแล้วนะฮะ ก็ เป็นเพิ่งมาเล่นได้มาประมาณ6 วันนะ ประมาณ6 วันเนี่ยแหละ มาฟาร์มแถวนี้ก็เจอโปรบ้าง แต่ว่าก็สู้ได้บ้าง สู้ไม่ได้บ้างนะฮะ ก็ยิงได้แต่ลูกน้องเขานะฮะ ก็สู้เขาไม่ได้เลย คนไปไหนผมคิดว่าจะเติมกับเครื่องร่อนนะแต่ว่า600 บาทกันเลยทีเดียว ก็ไม่มีเงินทุนนะฮะก็ใครสนใจสนับสนุนก็ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเรื่องสมัครกับเกี่ยวกับพวก แอปที่แบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรว่า wallet ยังไม่ได้สมัครเกี่ยวกับ wallet เอ้ยได้เซซีรถได้เกาะแล้วโอเคอันนี้ผมมาตัวเปล่านะเพราะว่าผมจะมาดักตอนเย็นนะมาดักยิงพวกมัน ตอนเย็นพวกแก๊งโป ว่าจะมากวนเฉยๆนะ ก็ไม่ได้จะจริงจังอะไรมากมาย ไม่รู้ว่าจะได้หรือจะเสีย ก็คิดว่าจะเอาปืนหนักมาเล่นนะก็อาจจะมีแต่คลิปไม่มีเสียงนะอันนี้คลิปมีเสียงก่อน ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหม มันน่าจะวิ่งฟาร์มนะ น้ำหน่อย เซซีรถมันฟาร์มแล้วมันไม่เก็บเซซีน คืออะไรวะ ไปดีกว่า ฟาร์มยังไงของมันวะ มันไม่เก็บไอ้เซซีนน่ะ หรือว่าเซซีนเยอะแล้ว ผมเก็บทุกอย่างเลยนะ ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันวิ่งถึงไหนแล้วพวกนั้นนะ ห้องนี้ก็โดนเปิดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งหายิงคนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอคนแล้วกันนะครับก็มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็จะวิ่งไปที่เมืองรถถังกัน ไปแล้วโอเคเราก็มาถึง สนามบินกันแล้วนะฮะก็ airfield ใช่ป่ะเขาเรียก airfield หรือเปล่าถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็เรามั่วไปแต่นี้มีคนนะครับหนึ่งคน ไม่รู้ว่าจะเป็นบ้านข้างล่าง หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ชื่อมันขึ้นแล้วผมเช็คชื่อแล้วหลังนี้แน่นอน นี่อาจจะมีเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งหน่อยนะเพราะว่า ผมอยู่ในห้องนะ แล้วก็ได้ยินเสียงอื่นด้วยขอไปท่านผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งเข้าไปในนี้เพราะว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างในนี้ คิดว่านะครับอาจจะมีสักคนหนึ่ง คือที่จริงผมมายิงรถถังแล้วล่ะทีหนึ่งแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะก็ โอเค รถนะ ก็ ฟันเลย เราจะไปดูกัน ผมคิดว่ามันย่อยของอยู่นะ ในความคิดผมนะ ปรากฏ มัน อยู่นะฮะ ก็มีรถจอดอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีคน ต้องขอเช็คก่อน มันมีชื่อขึ้นนะผมเช็ค แต่ว่า ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน รถก็จอดอยู่ตรงนี้ ผมก็ฟันรถทิ้งไปแล้ว เพิ่งมาฟาร์มเลยเนี่ย
I do not know my set list, still I'm gonna get lit. Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless. I'm a sick progressive, she gon' say obsessive. Life is so expensive,
ชื่อมันขึ้นอยู่นะ ชื่อพวกนี้เป็นแก๊งโปรนะฮะ หรือพวกจีนหรือเปล่า ไม่งั้นก็พวกอินโดนะฮะ คนไทยเซิร์ฟนี้ไม่มีนะ แทบไม่มีเลย มีแค่ฝั่งผมอกไก่ ฆ่าทิ้งดีไหมเนี่ย ไอ้บ้า ให้ตายเถอะ ลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies.
อยู่ข้างบนหัวผมเลย
Want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. 'Cause we ain't getting no sleep.
มีคนจริงด้วยนะ
No, we ain't getting
เราขอดักก่อนนะ ผมไม่มีเครื่องร่อนว่ะ ไม่ได้เติมเหมือนพี่เขา คือเติมไม่ได้นะ คือตอนนี้ไม่มีเงินด้วย อยากได้จังวะ เราวัดไหม เพราะว่าผมได้ยินมาจากข้างบนนะฮะ
Teaching her math, I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing.
เนี่ยอยู่ข้างบนหัวผมเลย
Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions.
โอเคมาแล้ว
Answer with my presence.
ไอตัวนี้
I sit back while I'm texting. Said she wants to get in. Said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling
เรียบร้อย
best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute.
เกาะเหล็กด้วย
Play for a minute.
โอเค ไอจีนนี่
She wanna slay for a minute.
ผมไอพวกแก๊งจีน
All up in it.
มีบุ๋งมี sniper โอ้โห
I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And
โอเค
no sleep.
เราได้ของรีแล้ว
These girls don't even know me.
ได้บุ๋งมาด้วยนะฮะ ปืนบุ๋งนี่ไม่รู้แรงไหม ไม่รู้ ไม่เคยใช้ เราได้ body ฟาร์มอะไรมาเยอะแล้ว ไป เรากลับเลยดีกว่า ไอ้นั่นน่าจะเป็นรถไอ้เก่งนะฮะ รถมอไซค์มันนะฮะ ก็ผมจำได้ เพราะว่ารถมันแดงขนาดนั้นแหละ ฟันทิ้งเลยแล้วกัน ก็จำเป็นนะฮะ ก็มาฟาร์มตอนนี้ก็ได้ของมาละนิดหน่อย แล้วกลับบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะขยายบ้านแคมป์เพิ่มนะ เอาแบบไม่ใหญ่มาก เอาแบบพออยู่4คนนะฮะ แต่ว่าที่จริงเรามีบ้านแล้วล่ะ หลายหลังแล้วด้วย อาจารย์จะเป็นบิวพี่หนึ่งนะฮะ ก็อาจจะมาฟาร์มแค่นั้นเอง ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งมาสวนเราไหม snipe ใส่อะไร อุ้ย magazine เรายังไม่มีเลยในบ้าน โอเค เราได้แม็กละ สวย เรา เดี๋ยวค่อยมาขนของตอนเย็นแล้วกัน ของผมก็ได้มาประมาณนี้ ก็ดีอยู่นะ คิดว่า ส่วนระเบิดเคมอเนี่ยจะไปตั้งไว้ตรงนั้นแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ วันนี้ก็ใกล้ถึงละ วิ่งมาโคตรไกลเลย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย ใกล้ถึงบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องไปขยายแคมป์เพิ่มนะ แล้วก็ เผาของไหมเรามีน้ำมันไหมมีน้ำมันเท่าไหร่ ขายที่หนึ่งถังนะ วิ่งตีเอาแถวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำเตากันแล้วกัน บ้านนั้นรู้สึกว่าจะได้เป็นบ้านแคมป์สุดท้าย ก็มาด่าไอ้พวก ไอ้ จีนนะตอนเช้าแต่ตอนเย็นเราโดนมันเล่นแน่นอนนะเพราะว่า คือเล่นโปรกันทั้งแก๊งอะ ไม่รู้ว่าจะมันมาอย่างไอตัวภาษาจีนนะเป็นแก๊งจีนเดียวกันเลยนะฮะแก๊งเดียวกัน ตอนนี้ยังไม่ถึงจุดที่ คิดว่ามันจะอยู่นะฮะมันอยู่ข้างล่างมีสองหลังนะฮะ ก็หลังจะเป็นหลังไอตัวที่ผมเพิ่งยิงไป และอีกหลังที่มีรถผมอยู่ก็เป็นหลังโปนะฮะก็ ไม่รู้ว่าชาติไหนจะโดนแบนนะฮะก็โดนหลายผม report ไปกี่ทีแล้วมันจำไม่ได้เนี่ย นี่นะฮะไอตัวนี้ ไม่รู้พิมพ์อะไรผมอ่านไม่ออกนะก็ภาษาจีนถึงผมจะเคยเรียนมาแต่ผมก็ไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นนะเรียนน้อย แต่รู้สึกว่ามันจะถามถ้าผมเดานะน่าจะเกี่ยวกับว่ามายิงมาทำไม ก็มาทำคลิปครับ <laughs> ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คงอาจจะเห็นแล้วแหละ ก็คงอาจจะหมั่นเขี้ยวผมเยอะเลย หลายเปอร์เซ็นต์เลยด้วยเดี๋ยวเรามาทำแคมป์ต่อแล้วกัน วิธีการทำแคมป์ของผมนะจะทำ ไม่ใหญ่มากนะฮะ ก็คือจะ เน้นไปทางด้านของ ความ ปลอดภัยเป็นหลักนะแล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ประตูอีกประตูหนึ่ง ประมาณนี้ ก็วางบล็อกปิดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำบิวลับแล้วกัน เรียกบิวอะไรนะ จำไม่ได้ว่ะ เรียกว่าบิวลับแล้วกัน เดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง โอ้โหของย้ายมาตรงนี้ออกไหม เอามาวางไว้ตรงนี้อีกเตียงหนึ่ง แล้วก็ขนกล่องมาไว้ ฝั่งนี้อีกกล่องหนึ่ง อันนี้คือน่าจะเป็นกล่องเก็บของแหละ ก็ทำไว้กับพี่หนึ่งนะสองคนคือพี่หนึ่งเขาซื้อเครื่องร่อนมาแต่ผมยังไม่ได้ซื้อเลยอะโคตรเสียดาย ยังไม่ได้ลดราคาด้วยเราจะทำบิวบักกันนะ
Got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little
ขอเล็งดีๆก่อนนะมันทำยาก
of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me.
อาจจะทำตรงนี้ก็ได้อะ
I keep dropping all these hits and I know that they watching, they keep showing up
ตรงนี้ได้ปะ
always knocking, knock knock,
ได้อยู่มั้ง
I've been standing right here, been over 3 years and then you just
วาง ไม้ไป โอเคได้ ต้องทุบตรงนี้
Open up the mirrors, let me show you now
ทุบตรงนี้ก่อน
been missing for years. Call it premiere, I can take a
แล้วก็หันบิวมา แล้วลองไปกดดู ไม่ได้ วางใหม่
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
ทำ ยากมาก
Yeah, I ain't never gonna be the same now.
ก็ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
Fucking game
แต่ก็ต้องมาวัดดวงกันเอง
Y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
แต่นิดนึง
When I rap, yeah, man, I
ประมาณนี้น่าจะได้
Like your girl's back, hit a clap, clap,
ลองกดดู
Smack, shawty like a quick snack. Like it when
ยังไม่ได้นะ ต้อง ได้มากกว่านี้
I'm finna win it like I win stacks. Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone MIA.
น่าจะประมาณนี้
You gon' be my bitch, be my pawn when I play.
ประมาณนี้น่าจะได้
Bitch, take my palm face.
ลองดู
You know
มันต้องทำหลายๆรอบอะผม
You ain't never
ไม่เคยทำ
get me to be tame. I go insane, you can't detain this B-O when I came to stay.
ไม่ได้ปะ
Girl, I came to play.
ทำไมกดไม่ได้ปะ
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't
ต้องฝึกทำนะฮะ
same now.
มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะไอ้ทำแบบเนี้ย
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
น่าจะ ได้อยู่มั้ง ให้ลองดูดิ อย่างนี้สิ โอเค easy ต่อไปก็
No fear, I'm standing right here, eyes clear, with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found.
จะทำได้ โคตรลำบาก
Hear the sound, listen to me now,
ทำ บล็อกปิดไปเลยโอเค
as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt.
แล้วเราก็
Do you like me now?
เดี๋ยวต้อง
Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound?
เอาปืนเก็บก่อนแล้วกัน
Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends, I used to play pretend, we all grow up and then hitting my phone in trends.
ปืน เก็บก่อน
I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Think I'm a ghost instead, think that I'm close, I get
อัพเลยนะฮะ
Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead.
เราพยายามไม่ให้บ้านเราโดนเจาะนะฮะ ไม่พอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟาร์มใหม่ก็ได้
Story, you control the plot, yeah. One shot,
น้ำมันไหมเนี่ย
you got, could drop
ให้น้ำมันเนี่ยมา
fucking blood clot,
แล้วก็เอาหินไว้
Give it all you got and never
ไม้เอาไป50
never gonna stop, yeah.
เดี๋ยวเราเอาของเก็บก่อน
That's all you got, take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story.
เดี๋ยวผมค่อยกลับมาย้ายของใหม่ทีหลังก็ได้นะฮะ เพราะว่า
Could drop dead now with a fucking blood clot,
ว่างไง มีเวลาเยอะก็
and never back down.
ทำอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเสียงผมเป็นอย่างนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะ เสียงผมอาจจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า
It's how it's supposed to be,
แสบคอนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าก็จะพยายามพูดให้ดังที่สุด
Something to work towards, more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it.
โอเค ไปประมาณนี้ เคโมผมจะไปตั้งหน้าบ้านมัน ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหม
To help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close.
อยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่
Fork in the road, who knows? You don't, I don't, is everybody stoned? I grown.
ไปแล้ว ผมจะไปเผาน้ำมันดิบ แล้วก็เอาเคมอไปตั้ง
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah.
ทำไมนี่
One shot,
น่าจะไม่มีใครสังเกต
drop dead now of a fucking blood clot, yeah.
หวังว่าจะมีควายไปเหยียบนะ
You got and never back down, no, I'm never
ขอให้ควายตัวนั้นเป็นโปรเถอะ นี่คือบ้านโปร ไอตัวนั้นน่าจะ บ้านไอตัวที่ผมว่าเนี่ยมันอยู่โซนหิมะนะฮะไอตัวเนี้ย เพื่อนมัน อันนี้ก็คือ ใครไม่รู้ ใครมาขายกระเทียมมาเนี่ย <laughs> ไม่มีห้องอัดเสียงเสียใจด้วย ผมว่ามันต้องโกรธผมแน่นอนนะที่ผมไปยิงมัน <laughs> แต่บ้านมันหลังนี้นะฮะบ้านหลักมันฮะอันนั้นบ้านรองอยู่ทางโซนหิมะน่าจะไปกดเกิดผิดมั้ง น่าจะใช่นะ ไอ้เบอร์3นี่ จุดแล้วไอ้เก่งใช่ไหม ไอ้เก่งมันไปทำอะไรตรงนั้น น่าจะไปฟาร์มแหละ ผมชอบมาดักคนมากกว่าฟาร์มนะเพราะว่าผมถนัดยิง ถนัดสู้ไม่ถนัดเล่น วิ่งไปแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆมันน่าเบื่อแต่ถ้าฟาร์มอะไรนี่ได้นะ ฟาร์มอะไรนี่ฟาร์มได้อยู่
Honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking and they watching, cause it's shocking, dropping these top 10 songs, so stopping.
อะไรนะ บั๊กเหรอ
It's time to live my life,
คืออะไรวะ
live, not
อ๋อน้ำมันโอ้
time and
ผมนึกว่าอะไรโห texture bug ไม่ตายช่างเถอะปล่อยไปดีกว่า
Yeah, let's go.
ต้อง ค่อยสร้าง บ้าน
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man,
ไอ้พวกอะไรเนี่ยผมจะมาฟาร์มอยู่ได้เยอะนะ
quit, I'm on it, never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous, honest. Can I stop this? Never cautious, drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch.
เรารอน้ำมันดิบเผาเสร็จก่อนนะ
Shit, off topic, chronic. I think I'm
ได้แค่นี้สุดเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับมาเอาใหม่ ผมจะไปทำเตาก่อน เดี๋ยวผมจะโยกป้อมปืนที่บ้านมาไว้ที่นี่นะ แล้วผมก็จะทำบ้านให้มันแบบดูดีขึ้นนะค่อยๆอัปเกรดไปทีละเรื่อง อันนี้คือถือว่าเป็นประสบการณ์การสอนเล่นด้วยเพราะว่าผมก็เป็นผู้เล่นแบบเก่ามากแล้วตั้งแต่2 ปีที่แล้วเล่นมานานมากแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่มันเปิดของเกมเปิดแรกๆผมก็เล่น ทีแรกก็ไม่รู้หรอกมันคือเกมอะไรแต่ว่าเห็นว่าภาพมันสวยดีแต่ตอนนี้ภาพมันดูแย่มาก คือแต่ก่อนระบบเกมมันไม่มีสายเติมสายเติมแบบไม่โกงอะสายเติมแบบกากมาก แต่ปัจจุบันก็ อะไรอะไรก็เปลี่ยนนะก็ค่อนข้างที่จะแย่ย่ำแย่มาก ตัวเกมนี้ก็ย่ำแย่หนักขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่เข้าใจสถานการณ์อะไรของเขานะก็ จากไม่เคยเติมตอนนี้ก็คิดจะเติม จากที่แบบไม่อยากเติมจริงๆอ่ะแต่สุดท้ายก็ต้องเติม มันโดดเป็นการบังคับแบบ ยังไงไม่รู้นะอันนี้ผมสามารถติได้นะอันนี้ก็คือพูดตามจงเลยนะตามจงนะโอ้โหไอ้บ้าไอ้ตายเถอะ คนนี้ได้ยิงแค่คนเดียวไม่เฟี้ยวเลยอะที่เหลือไม่ออนอะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปดักยิงอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยว บ้านตรงนี้หาย มันย่อยเหรอ เฮ้ยมันย่อยวะ ทุกคน ตรงนี้บ้านมันย่อย น่าไปวะแต่ไม่ทันแล้วล่ะดูทรง เราปล่อยเลยแล้วกันหลังนั้นเป็นบ้านที่เคยมา raid ผมนะฮะก็เป็นหลังแรกที่มา raid เลย แต่ raid ไม่แตกนะ raid เกือบแตกแต่ไม่แตกสุดท้าย ก็พ่ายแพ้ไป สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ก็ดูนี่เราทำ ขายอะไรบ้างขายไม้
Drafting their captains, it's happening. I'm raising my status, facing the madness. I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits.
ก็ทำ ที่วางเตาก่อน
Fucking ask it, I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding.
ใครโทรมาวะเนี่ย
So I will go
โทรพ่อใคร
and I'ma stay
ก็พ่อผมโทรมา <laughs> โทรมาแล้วก็คุยกันนิดหน่อยนะ รู้สึกว่า ทางครอบครัวผมจะมีปัญหาแล้วนะฮะก็เยอะมากๆเลยดูทรง ก็ตอนนี้หน้าผมก็เลิกกับแฟนไปที่เรียบร้อยแล้วช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลยเหลือเกินผมก็มาประกาศตอนนี้เลย เฮ้ยไม่เป็นไร น่าจะอยู่กับด้วยกันไม่ได้แหละ น่าจะผิดใจกันหลายอย่างโอ้มันขายอะไรวะเนี่ย ยังไงเราก็มาทำคลิปต่อกันเลย ชีวิตผมนี่มันไม่รู้จะสุดแค่ไหนแล้วนะ เรื่องเล่าผมก็มีประมาณนี้ก็โอ้เยอะมาก เดี๋ยว คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่มีใครให้เรายิงกันเลยทีเดียว หมดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะรอเผาเหล็กเสร็จแล้วก็ทำโค้ดล็อกแล้วก็ล็อกประตูบ้านนะก็แล้วก็จะไปฟาร์มหินต่อสักหน่อยเล็กน้อยก็น่าจะ แบบย้ายของนะฮะกดฆ่าตัวตายก็ย้ายของมาไปบ้านหลักนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือจะเสีย ก็แค่นี้ก่อนนะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆนะฮะ